สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ต้าเมโคสเมือง Excavator นะครับผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับวันนี้พามาชมนะครับ พี่เดียวเนาะนะครับ เกา slope นะพี่น้องเนาะ งานแต่ง slope รอบบ่อนะครับเกานะครับ ไม่ต้องเน้นสวยนะครับเกาใหม่เนาะจากดินมันพังทลายลงไปนะครับนี่ นะครับส่วนพื้นบ่อก็ไม่ต้องทำอะไรครับ พอดี เขาจะปู slope เนาะปู slope บ่อนะครับปูพีนะครับก็อยู่กับ104ครับ XM นะครับเหมือนเดิมเนาะนะครับ อยู่กันวันที่3นะครับของฟาร์มนี้นะครับกับพี่เดียว วันนี้ก็กินหมูหมูหน่อยนะครับน่าจะวันอีกวันหนึ่งเสร็จนะครับ ไม่ต้องเรียบไม่ต้องเน้นมากนะครับเอาแบบพอดีพอดีนะครับ ก็ตอนนี้เวลาก็จะ5 โมงแล้วเนาะนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับอยู่ใกล้ๆพื้นที่นะครับบ้านพอดนะครับก็เข้ามาชมได้ครับนะครับกับทีมงานน้องเทคเตอร์นะครับผม นี่ กินหมูครับกินหมูบอกว่ากินหมูเลยนะครับ นี่ไม่ต้องงานยากครับแต่ว่าจะยากตรงโน้นนะครับ น่าจะรถเข้าไปไม่ได้นะครับต้องใช้คันเล็กนะครับนี่ อากาศร้อนทั้งวันพี่น้อง ก็อยู่ด้วยกันนะครับตั้งแต่ผมย้ายมา3 วันนะครับคันนี้ก็ตามผมมาเลย3 วันติดนะครับ น่าจะมีวันที่4ด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาน้ำเย็นเย็นให้พี่เดี่ยวมากินแล้วเนาะนะครับน้ำเย็นๆสบายๆน้ำเนิบนะครับหลังจากคันบ่อมันสไลด์นะครับก็ทำใหม่ให้สวยก็ปู slope นะครับ เพราะว่าพี่เดี่ยวก็เกาไว้แล้วนะครับรอบแรกนะเการอบบ่อไว้แล้วนอนเกาทิ้งไว้แล้วนะครับ บ่อก็ขนาด6 ไร่นะครับประมาณน่าจะ6 ไร่นะครับตรงนี้นะครับ นี่ ส่วนทรงของเอวนะครับ พออยู่ใกล้ๆนะครับดู200บ่อยๆนานๆทีมันก็รู้สึกเล็กนะครับ เราต้องใช้เวลาสักพักนะครับยืนดูนะครับมันถึงจะใหญ่เหมือนเดิมนะครับ นี่ วันนี้ก็ใส่เสื้อตาไปกดเสมิงมานะครับพี่เดียว ต้องแอบมาก่อนนะพี่น้องยังไม่คุ้นชินพื้นที่พี่น้องต้องแอบมาก่อนนะครับ เดี๋ยววัยรุ่นเขาตกใจกันนะครับเจอยูทูบเบอร์นะ <laughs> พอดีครับกับ4 เมตรนะครับ พอดีเลย รอบบ่อครับน่าจะวันหนึ่งอีกวันหนึ่งเสร็จนะครับงานเยอะครับช่วงนี้ เดี๋ยวก็เจอเจ้าบูมยาวเนาะมาลอกคลองอีกทีหนึ่ง เนี่ย รถ3 ปีครับบุ้งกีก็เริ่มไปแล้วเนาะนะครับ บุ้งกีมันค่อนข้างบางนะครับบุ้งกีโกเบนะครับ ก็ไปเชื่อมใหม่แล้วเชื่อมตูด พื้นใหม่นะครับนะน้องเชื่อมมานะครับเคยเชื่อมครั้งหนึ่งแล้วเชื่อมอีกครั้งที่หนึ่ง นะครับ ก็เลิกงาน5 โมงเนาะนะครับตอนนี้ก็เวลา 16:38 น.ก็เหลือ20 นาทีนะครับ ของไม่ถึงนะยิกยิกยิกยักอยู่นะครับนี่ลูกพี่ ของยิกยิกยิกยักอยู่นะครับเนี่ย ก็เนี่ยก็เริ่มทำตั้งแต่ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงเช้าช่วงอะไรขุดท่อเยอะนะครับวางท่อวาง subdrain นะครับเยอะ ก็บริเวณทุกรอบบ่อตรงนี้นะครับทำหมดเลยนะครับก่อนที่จะมารับงานเกาสโลบต่อนะครับ เกาแต่งบ่อไหมเนาะ ก็ถือว่างานสบายๆนะครับนี่ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าเมคโครสเมิง Excavator นะครับผม กับช่อง YouTube นะครับ นี่ก็ ขอบคุณนะครับ ในเพจก็1,000 กว่าคนแล้วนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับเพจต้าเมคโคร Truck and Excavator นะครับ ส่วน TikTok ก็ 47,000 แล้วเนาะนะครับ 46,000 นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ 45,000 46,000 แล้วนะครับ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมในทีมงานของเราเนาะ ก็อยู่กับทีมงานน้าอองนี่แหละครับ ทีมงานประจำนะทีมงานหลักนะครับ สงสัยน้าอองต้องติดฟิล์มให้แล้วท่านผู้ชมนะครับ อากาศร้อนร้อนเยอะเลย นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีของเด็ดให้ลูกพี่กินนะครับนี่ ไล่เรื่อยๆ เสียงเครื่องเสียงอะไรก็เหมือนเดิมครับ งดงามเหมือนเดิม นะครับ ทำอะไรแล้วมีทำอะไรแล้วพี่ทำอะไรแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เป็นอะไรครับ รถเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ไม่ได้เป็นอะไรครับด่วน ไม่ได้เป็นอะไรครับโอ้ย ไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นไรครับท่านผู้ชม นึกว่ารถเป็นอะไรตกใจหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกพี่ก่อน รถเป็นอะไรเนี่ย แปลกๆครับ รถไม่เคยหยุดแปลกๆแปลกๆ ไอ้รออีกแล้ว โอ้ ตกใจหมดท่านผู้ชมโอ้ หลอกดูครับสนิม โอ้ กี่ไงกี่ฝุ่น เดี๋ยวเด้อระวังเด้อระวังเด้อ ดูครับ เนี่ยสภาพสนิมนะพี่น้องนะครับแตกหมดเลย นะครับถ้ารถไม่ได้ล้างนะก็อยู่กับดินตรงนี้พี่เดียวก็ไม่รู้สึกชอบนะดินแบบนี้เนี่ยพอเราทำงานนานๆไปนะครับ มันแห้งเนาะเนี่ยสนิมมันกินแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ยิ่งไงดินแบบนี้ครับติดสนิมยิ่งขึ้นเร็วนะครับนี่ ดู ด้านท้ายนะครับสนิมมันขึ้นเลยนะครับแดงคลิปเลยนะ ก็ต้องได้กลับไป แช่นะครับหลังจากเสร็จงานนี้แน่นอนแหละนะครับได้รอบแล้ว นี่ลูกพี่ก็จอดแท้ๆ ไม่ต่อเนื่องให้ลูกน้องเลยนะครับ ก็เอาในช่วงจอดนะครับ ก็คุยสรรพคุณรถคันนี้ก่อนเนาะนะครับ ก็ ออกมานะครับก็ได้3 ปีแล้วเนาะ3 ปีกับอีกประมาณ20 กว่าวันนะครับ ก็รถ 5,000 กว่าชั่วโมงนะครับ 5,000 ประมาณ 5,100 นะครับไปถึง 5,200 เนาะ 5,100 5,200 เนี่ยแหละครับประมาณนี้นะครับ ก็รถสภาพก็ยังเดิมๆนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถน้ำเค็มนะครับ ก็จะมีสิ่งที่ว่าเปลี่ยนแปลงไปที่ทำนะครับก็คือฝา ข้างตรงนี้ครับเนี่ย ฝาข้างด้านนี้นะครับที่ว่ามันบุบนะครับตรงที่ว่า SK140 เนี่ยครับที่ทำใหม่นะครับ ก็สังเกตสีมันจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับเพราะว่ามันไปโดนตอนดินทรุดนะครับก็ตรงเดียวนะครับ ไปทำใหม่เนาะนะครับ แต่ถ้าว่าเราสั่งจากศูนย์ระยะนะครับแพงนะครับ 40,000 50,000 ในประเทศไม่มีนะครับต้องสั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับในส่วนของตรงนี้ ส่วนตรงอื่นไม่มีนะครับ ยังใหม่กิ๊กเหมือนเดิมนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับก็ยังใช้งานดีต่อเนื่องพวกปั๊มพวกลูกสูบพวกสาย ไฮดรอลิกนะครับยังคงเดิมชุดเดิมทั้งหมดนะครับรถคันนี้เนาะเอา ก็เล่าสรรพคุณให้ฟังเนาะว่ามันดีใช่ไหมนะครับก็ใช้งานมาแล้ว3 ปีนะครับยังไม่มีปัญหานะครับ หนึ่งก็อยู่กับคนขับด้วยการรักษานะครับของเถ้าแก่ด้วยนะครับ รถคันนี้ก็เป็นเครื่องของ Mitsubishi นะครับ4สูบนะครับ Direct Injection เนาะ Intercooler นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ก็เป็นรุ่น ถัดมาก็เป็นรุ่น11ก็เป็นเครื่องของ Isuzu ไปแล้วเนาะนะครับก็89แรงม้านะครับรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ก็93แรงม้าส่วนน้ำหนักก็อยู่ที่3 ตัน 6นะครับ หรือ 13,600 กิโลนะครับ บุ้งกีของเขาก็เป็นบุ้งกี 0.6 นะครับ 0.6 ลูกบาศก์นะครับหรือ 0.6 คิวนะครับ ไฟแท็กก็70 เซนนะครับ roller 7ตัว carrier 2ตัวเนาะนะครับ ราคาที่ซื้อณตอนนั้นก็ 32,000ไอ้ยะพูดเล่นนะ3,200,000นะครับคันนี้ซื้อสดนะครับ นี่สภาพโดยรวมนะครับก็สวย นะครับแต่ว่าสิ่งที่ดูแลรักษาเพิ่มมาก็คือ อาร์มนะครับทาสีนะครับนี่ สีดำนะครับกันสนิมนะครับ กระบอกบุ้งกีนะครับทาสี ส่วนอื่นๆก็ปกติดีนะครับ เอา ส่วนนี้ตอนนี้ก็มาไล่ถึงการบำรุงรักษานะครับรถน้ำเค็มนะครับของน้าอองเนาะ ช่วงล่างนะครับช่วงล่างนะครับตั้งแต่แท็กนะครับเฟรมนะครับก็จะลงแช่น้ำมันเครื่องเนาะล้างเสร็จล้างน้ำจืดฉีดพ่น ก็ล้างเป็นอ่างนะครับแกจะมีอ่างน้ำมันเครื่องนะครับลงไปแช่นะครับแช่แท็ก ส่วนตรงที่ว่าฉีดได้ก็คือนี่ พวกเฟรมพวกอะไรก็ฉีดหมดนะครับเนี่ยช่วงมุงขีก็ฉีดนะครับตรงไหนที่ว่าเป็น สนิมนะครับฉีดกันไว้หมดเนาะ ส่วนพื้นท้องนะครับที่เป็นสีนะครับก็ใช้จาระบีนะครับป้ายเอานะครับเป็นจาระบีนะครับ ส่วนการล้างนะครับก็อยู่ประมาณ กับงานนะครับแต่ว่า น่าจะไม่เกินเดือนนะครับเข้าล้างครั้งหนึ่งนะครับ เข้าล้างเข้าเช็ดเข้าแช่นะครับรถ เนี่ยเหมือนทำงานตอนนี้เนี่ยครับไม่ได้ค่อยได้เข้าไปเนี่ยมันอยู่กับดินแบบนี้นะเนี่ย สังเกตสนิมไหมครับมันแตกออกนะสนิมมุงกี้นั่นแหละครับ น่าจะเสร็จงานนี้นะครับที่คุยกับน้องอองไว้นะครับน่าจะเอาเข้านะครับ นี่เข้าไปทำความสะอาด รถถ้าไม่ทำความสะอาดนะครับรถน้ำเค็มเนี่ยไม่ล้างไม่แช่เนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะครับถ้าปล่อยทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ก็อายุการใช้งานก็จะน้อยนะครับ แต่ว่ารถคันนี้ก็เซลล์นะครับหรือช่างนะครับของศูนย์อริยะก็บอกแล้วว่า รถคันนี้น่าจะเป็นสภาพดีที่สุดนะครับที่ทำงานมานะครับที่ว่ายังดียังสภาพดีนะครับในส่วนของสายน้ำเค็มเนาะนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ส่วน PM นะครับก็ 4,000 ชั่วโมงนะครับก็หมดเรียบร้อยนะครับ ส่วนการ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็ยังใช้ของศูนย์ระยะเหมือนเดิมนะครับไอ้ช่างเขามาจัดการเหมือนเดิมนะครับลดปัญหาปิดกับช่างไปเลยเนาะนะครับไอ้ช่างดูแลรักษาเหมือนเดิมนะครับ คนขับก็คนเดิมครับ การบำรุงรักษาการขับพี่เดียวก็ขับประจำนะครับตอนเย็นก็มาจะอาจจะระบีไว้นะครับ นี่คือการบำรุงรักษาของรถน้ำเค็มเนาะ งานวันนี้ก็สบายๆนะครับก็เกาสโลบดึงสโลบนะครับแต่งสโลบรอบบ่อนะครับ ส่วนงานขุดท่อฝังท่อผมไม่ได้ถ่ายเนาะนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตพูดเยอะหน่อยนะครับ ชุ่มคอมาไอ้ยะ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เลิกงานแล้วนะครับ ใกล้เลิกแล้ว ก็เกาสโลปแต่งสโลปเนี่ยครับวันนี้รอบบ่อนะครับ น่าจะอยู่กันอีกวันหนึ่ง นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะนะครับกับต้าเม็คโคสะเมิง ก็เป็นรถยอดนิยมนะครับนากุ้งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในสายนี้เนาะในพื้นที่ตรงนี้เนาะนะครับเพราะว่าหลักๆผมเห็นก็จะเป็นโกเบนะครับ104นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปถ่ายโกเบลอกคลองกันนะครับของกำนันเนาะนะครับ ลอกคลองน้ำนะครับ คลองเล็กๆนะครับคลองส่งน้ำจะว่าเป็นปูนนะครับ เอาไว้จะเพื่อนออกนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเนาะ นี่ รถทุกคันนะครับสายน้ำเค็มเนาะเขาจะทาสีแบบนี้เหมือนกันทุกคันเนาะวันก่อนก็โคมัสึของพี่พลนะครับ PC 130รุ่น8นะครับก็ทำเหมือนกันนะครับทาสีดำนะครับตรงอาร์มนะครับ กันสนิมพอเป็นพื้นที่รองรับนะครับ ทำงานนะครับติดดินเยอะน้ำเยอะนะครับนี่สังเกตเมื่อกี้นี่ครับนี่ ดินแบบนี้ สนิมขึ้นเร็วแป๊บเลยดินแห้งแบบนี้เปียกแบบนี้นะครับมันติดเนี่ย ส่วนบุ้งกีบุ้งอะไรก็แน่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องแน่นนะครับแน่นเหมือนเดิมแน่นกิ๊กนะครับ เพราะว่าน้าอองเพิ่งอัดนะครับทำใหม่นะครับอะไรที่ว่าเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแกจะรีบตัดปัญหาเลยแกจะซ่อมทันทีนะครับ ไม่ให้ปัญหาเรื้อรังเนาะนะครับสำหรับน้าออง ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมรับงานรับชมเนาะของทีมงานนี้เนาะนะครับ ก็จะอยู่กับทีมงานนี้ตลอดนะครับไปนะครับผม โอเค ก็คุยให้พี่น้องได้ฟังนะครับได้ชมกันเนาะ ก็ใช้ดีก็บอกว่าใช้ดีนะครับใช้ดีจริงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ โอเค นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าเม็คโคสะเมิงนะครับTikTok ก็ต้าเม็คโคสะเมิงเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนเพจก็ต้าเม็คโคสะเมิง Truck and Excavator นะครับหรือจะเป็นช่อง YouTube หรือช่อง Facebook ธรรมดาก็ต้าเม็คโคสะเมิงครับเข้าไปทักทายกันได้เนาะกดไลค์กดติดตามได้นะครับ โอเค งานใกล้จะเลิกแล้วครับก็มีประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะนี่เกาสโลปแต่งสโลปนะครับกินงานวันนี้กินงานโมหน่อยสักวันหน่อยนะครับ รู้จักลุยงานมาเยอะแล้วนะครับโอเคสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ